Live we are live live YouTube
Really?
รอบแล้วเรา
Come on.
Come on vote
มาบอกว่ารอบหนึ่งแล้ว
รอบหนึ่งแล้ว
Wow
มาบอก
is that amazing บอกอาม่าไม่ต้องวิ่งนะ
เจกว่าไหนบ่เห็นมาเลย
อ้าวจักไม่รู้เหมือนกันอาเจกบ้านไหน
บ้านพี่มาร์ค
อ๋อ พี่มาร์กเหรอ โอเค say something to อาม่าน้องซีอ่านโจทย์ให้อาม่ายัง
Something.
no หัวใจอะไรเงี้ย Come on หัวใจอยู่ไหน ที่มาเดินอาม่าข้างนี้เลยครับ Come on เดินข้างเลยครับ
ปวดหลัง
Come on
รถมา
Ooh our house Jeez เดี๋ยวไปนั่งสนามแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยท่ออะไรเนี่ย รอวิธีไปตัดอยู่เนี่ยเขาฝังดินเนี่ยน้องซีดูนี่
เอาปลาเหรอ
โฟโอ้จีเอฟเฟกอ่า say some
Some.
อ้าว come on guys don't be
When will I get my When will I get my phone back?
what phone no clue
You don't know.
no clues
Come on.
เฮ้ย ลืมเอา gimbal มาใช้วันนี้ อุตส่าห์ชาร์จอยู่ ว่าจะเอามาใช้อยู่
จะพังแล้วมั้งนั่นอะ
no perfectly okay
แบตเสื่อม
ไม่ เปลี่ยนแบตไปแล้วข้างในสามก้อน
เนี่ย
เอามานั่งนี่ก่อนครับ
ให้อาม่าเดินเหรอ
ไม่ไม่ไม่บอกอาม่ามานะ.